สวัสดีครับผมพี่น้อง มา เมืองหมายนี่ห้อยเขาใส่ มีห้อยหนูอยู่ เรียนไปยังไงเนาะ โอ้ยยังหนูขาต่ำ ทางมันเรียนเนี่ย ไว้อยู่หัน มาใส่เพิ่ม ถอดออกมาแน่แล้วล่ะ จากไม้แรก อยู่ในสางเขา ใส่เพิ่มอีกครับ จากนี้ก็เคยมาดักแล้วล่ะได้ไปจักตัวเนาะ ไปสามตัวครับ โดนล่ะพี่น้องเป็นเดือนล่ะ กลับมาใส่อีก ใส่ง่ายๆ โอ้หนูแลนไปยังไงเนาะ ทางนี้ล่ะจำได้ปะ หนูเป็นทางห้างอยู่เลยพี่น้อง มันหมดแล้ว มันมีห้อยแลนไหม นี่ก็มองเก้าเลยครับนี่ มองเก้าที่เคยได้ จนหญ้าเกิดหมดแล้ว นี่บักใหญ่เลยอยู่มุมนี่ พากับดักตกน้ำ เลือกหลังดีดดีดเร็วๆมาใส่ครับ ถ้ามีโตกระโดนล่ะ เกี่ยเขาเปลือกเฮา ครับดีดเร็ว ไปพี่น้องขอใส่ก่อน ยางมาบักไก่ นั่นว่าแล้วดีดซ้ำโอ้ ได้ใส่สามหลัง พี่น้อง อยู่หันประมาณ หลัง โอ้ยางบักไก่ เดี๋ยวกูออกลำอื่น ไปหาไม้ไม้ใส่ครับ ใส่โดนแล้วสามมือ ไปหาใส่น้ำหมองเก่าๆเฮาล่ะ ไม้เก่าๆเฮา หลุมอื่นมาลุ้นกันครับ ในบักใหญ่สองมือซ้อน น่าสิเหลีย ได้รู้หน่อยละผมว่า หนูใหญ่น่ะเสมอละ ไป เจอกันมื้อเช้า ยังไปใส่ว่าหันเลยสามหลังนึงเนี่ย สางนี่ก็ถอดออกหลายหลังอยู่ สางที่เขาได้หมดเช้า
สวีดัสสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง วันที่สามแล้วครับ กับไม้ แห่งนี้ครับผม หนองน้ำแห่งนี้ กับภารกิจ ดักหนูนา ช่วยเหลือเกษตรกรคือเราโอ้ยอย่างตกหลุมพี่น้อง <laughs> มื่อนี้ก็ที่เอาออกแล้วล่ะ ไปหาใส่ทางอื่นก่อน ตัวใหญ่ก็สิหมดละวะผมว่า โอ้ยบ่เข้าหรอกพี่น้อง ไม่เข้า อาจจะได้มาดักอีกอยู่ เอ ไม่เขากินอยู่ แต่ว่าเป็นหนูอหย่างพวกนี้ ตัวนี้หนูหน่อย ขวยบ่ขุดแล้วครับ ขวยเศร้าขุดเหรอ เหมือนที่ดีหรอวะครับพี่น้อง แต่เก่าสิมีฮอยขุดขวยใหม่ๆในยามเช้านี่ นี่ก็คือเก่าอยู่ นั่น มันมีหยังเลยครับ เอ้ย หมดตัวแล้ว จริงๆ เฮ้ บ่เข้าเลย ตรงนี้ก็บ่เข้า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เหมือนได้ดีแหละพี่น้อง โอ้ยเหมือน บ่ครับ มีฮอยเข่ามาเลยนี่ หมด หมดจริงๆ ไป สามหลังครับเจ้านี่ วานลันฟรีหลังหนึ่ง หวังว่ามันนี้สิเข้า วานเราก็ได้อยู่นี่แหละ ตัวหนึ่ง โอ้บ่เข้า บ่เข้าเลยพี่น้อง หนูผมมีตัวเดียวดอก ค่อยมาใส่อีกครับ ชึบ เฮ้ย ดีดอีกแล้ว หนูซิงแท้ดีดหลังนี่ ดีดว่าเขาจักเทีย โอ้ยแม่นี่ดี หนูซิงครับผม นี่ ตะหาง ไปสามหลังสุดท้ายครับ สร้างหมด ความหวังเล็กๆน้อยๆ สามหลัง พี่น้อง ความหวังเล็กๆน้อยๆครับ อีกบ่ หนูขาต่ำต่ำนะอยู่นี่ เออ เอาเอาออกให้มันกินข้าวเล่นไป มีห้อยเขากินเข่าอยู่ เมื่อยเถียมซื่อๆระบ้ามันนี่ โดนครับผม นี่ เลียดเลียดเจ้านี่พี่น้องครับมันจะรอดจาก <laughs> มือดำกุลูกิรีคนนี้ไปได้จังได ลูกหนูพุกตัวนี้ พ่อหูมันหน่อยๆนี่ครับผมใส่อยู่พี่ หนึ่งแต้ม นี่ขวยมันก็ยังขวยหน่อยๆว่าเป็นหนูขาต่ำโมแมน เอ๊ะ ผมมีทางผ่านดอกเด้อพี่น้อง ยังไงก็ได้หนึ่งแต้ม อู้หลังนี้ดีดบ่ได้ครับ อู้เข่าหนูซิงพี่น้อง นี่ สองแต้มอยู่ มือนี้ หนูซิงเข่าครับผม มันน้อยแล้วเนาะหนูไหม ใกล้ตัวนี้ได้ตัวหนึ่งอยู่ ฮ่าฮ่า เออแต่อยากหัวแต่ กุ๊ร ค่อยๆ กู้ค่อยๆ ยังมาบักไก่ พี่น้อง สรุปผลงานเลยล่ะหนึ่งแต้มครับผมนี่ ลูกมันล่ะครับอ้วนตึบอยู่ อ้วนอ้วนดีอยู่ พอได้ไปตื้มกันนี่ดอกพี่น้อง มีหมานมีบ่หมานล่ะครับผมหมานมาสองมือเหรอ มื้อนี้กะ พอได้อยู่ หนึ่งแต้ม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้อง มื้อนี้คือเป็นครึมๆเนาะ มีขีบฝ่า มีฝนวะ เดี๋ยวเจอกันหมายไหมบาทนี้ พี่น้อง ไป ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นการอยู่เห็นว่าก็ได้